คนจะรักอยู่ที่ไหนเขาก็รักค่ะ คนจะลืมอยู่ที่ไหนเขาก็ลืมกันได้ อย่าวิ่งไล่ล่า อย่าวิ่งตามใครมากเกินไป เพราะสุดท้ายคนที่ไม่ใช่ทำดีให้ตายทำดีต่อไป เขาก็ไม่ใช่อยู่ดี มันก็เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับคนรักของเราค่ะ ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ ต่อให้คุณทำดี ต่อให้คุณพูดดี ต่อให้คุณเป็นคนดีดูแลเอาใจใส่แค่ไหน สุดท้ายเขาก็วิ่งหนีคุณ เขาก็ไม่เลือกคุณอยู่ดีทำดีให้ตาย เขาก็ไม่เห็นค่า แต่ถ้าวันนี้คนคนนั้นเขารักเราจริง เขาเป็นคนของเรา คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ อยู่เฉยๆเขาก็รัก เป็นยังไงเขาก็รัก แต่งตัวหน้าตายังไง พูดยังไง เขาก็รักคุณค่ะ ดังนั้นวันนี้หมดเวลาวิ่งไล่ล่า วิ่งไล่ตามใครสักที ให้คุณกลับมารักตัวเองอีกครั้งได้แล้วค่ะ วันนี้ให้คุณไปยืนอยู่หน้ากระจก และมองเข้าไปในกระจกค่ะ มองให้เห็นถึงคนสำคัญ คนที่มีความสุข คนที่เคยรักตัวเอง มองไปในแววตาคู่นั้น ว่าเราเป็นคนที่ดีพอ เป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งดีๆ บนโลกใบนี้ กลับมารักตัวเอง กลับมาศรัทธาตัวเอง เคารพนับถือในตัวเองได้แล้วค่ะ